ไปดูกรณีของกลุ่ม IS และสหรัฐนะครับ เมื่อวานนี้มีแถลงจากทางสหรัฐอเมริกานะครับ โดยประธานาธิบดีคุณบารักโอบามาเนี่ยนะฮะผู้นำสหรัฐก็ออกมาประณามกลุ่มนักรบ IS หลังจากที่มีการดำเนินการฆ่าตัดคอนักข่าวชาวอเมริกันเป็นรายที่ 2 นะครับ ซึ่งประธานาธิบดีเองก็บอกว่าไม่กลัวคำขู่ดังกล่าว พร้อมกับจะติดตามทำลายกลุ่ม IS ด้วยครับ เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐนะครับแถลงประณามกลุ่มนักรบ IS ที่เผยแพร่คลิปวิดีโอฆ่าตัดคอนักข่าวชาวอเมริกันรายที่ 2 นายสตีเฟน ซอตลอฟวัย 31 ปี ที่ถูกจับตัวไว้ในซีเรีย ทั้งนี้นักรบ IS ได้ฝากข้อความถึงโอบามาว่านโยบายต่างประเทศของสหรัฐโอหัง แม้กลุ่ม IS จะเตือนแล้วก็ตามทางนี้โอบามายังกล่าวอีกว่าพฤติกรรมดังกล่าวที่ทำกับผู้บริสุทธิ์เป็นวิธีการที่รุนแรงป่าเถื่อนและน่ารังเกียจ
Cannot even begin to imagine the agony that
นอกจากนี้โอบามายังเป็นตัวแทนกล่าวแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของนายสตีเฟน
everyone feeling right especially his mother,
โดยการสูญเสียครั้งนี้ถือเป็นความเศร้าโศกของชาวอเมริกัน อย่างไรก็ตามสหรัฐจะไม่ยอมจำนนต่อคำขู่ทางนี้จะตามทำลายกลุ่มนักรบ IS และ สร้างความเป็นธรรมต่อไป
Steve's life stood in sharp contrast.